วอลเลย์บอลหญิงไทย เจอปัญหาใหญ่หลังไปถึงบราซิล โค้ชด่วน ต้องออกกฎเหล็ก ความคืบหน้าล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยเดินทางทรหด ยี่สิบห้า ชั่วโมงถึงประเทศบราซิลเรียบร้อยเมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ผ่านมา วันที่ หก มิถุนายน ใช้เวลาเดินทางรวมกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมง เพราะต้องเปลี่ยนเครื่องถึง สาม ต่อเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่ ห้า มิถุนายน ที่ทีมชาติไทยออกจากที่พักในเมืองอันตันยา ประเทศตุรกีเดินทางถึงเมืองบราซิเลียประเทศบราซิล เวลา สามนาฬิกา สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่ หก มิถุนายน จากนั้นเมื่อถึงที่พัก โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลแจ้งให้นักกีฬาพยายามนอนให้หลับ และทำร่างกายให้อบอุ่นเนื่องจากอากาศเย็นกว่าที่ตุรกี โดยช่วง สองถึงสาม วันนี้ โค้ชด่วนบอกว่าต้องให้นักกีฬาพยายามปรับตัวปรับเวลาอีกครั้ง เพื่อให้พร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนามที่สอง โค้ชด่วนเผยปัญหาของทีมไทยเปิดเผยว่า หลังจากที่เดินทางมาถึงบราซิลให้นักกีฬาเข้าฟิตเนสปรับสภาพร่างกาย เพราะตอนนี้จำเป็นต้องเอาความแข็งแรงของนักกีฬากลับมาให้เร็วที่สุด เพราะนักกีฬาเจอเกมที่หนักหน่วงมาจากสัปดาห์แรก นอกจากนั้นต้องเพิ่มในเรื่องของขีดความสามารถเฉพาะบุคคลให้มากขึ้น รวมถึงการฟื้นสภาพร่างกายจากการเดินทาง เพราะเดินทางมาใช้ระยะเวลานานร่างกายเกิดความล้า ความเหนื่อยและความตึงของร่างกายมีผลมากต้องรีบแก้ไขให้สภาพร่างกายของนักกีฬากลับมาโดยเร็วที่สุด ที่สำคัญเมื่อมาถึงบราซิลแล้วจะไม่ให้นักกีฬานอนพักช่วงกลางวันแม้จะง่วงมากต้องฝืนไว้ มิฉะนั้นกลางคืนจะนอนไม่หลับ ทำให้ปรับตัวเข้ากับเวลาของบราซิลได้ยาก ปัญหาของทีมไทยเวลานี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าการปรับเวลาเพราะเวลาที่บราซิลช้ากว่าที่ตุรกี หก ชั่วโมงและช้ากว่าเมืองไทย สิบ ชั่วโมง ไม่อยากให้นักกีฬานอนกลางวันในช่วงนี้ แม้ว่าจะง่วง ก็ต้องฝืนมิฉะนั้นกลางคืนจะไม่หลับและจะปรับตัวยากซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาหลักที่ต้องแก้ให้ได้